รถเก๋งผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,000 มีรุ่นไหนน่าใช้บ้างไปดูกันเลย สีแดงแรงฤทธิ์ต้องคันนี้เลย Toyota Yaris เครื่อง 1,200 นะคะ ปี 2016.17 นะคะ เลขไมล์อยู่แค่ 70,000 โลเท่านั้นผ่อนแค่ 5,000 บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทค่ะ ปีใหม่ไมล์น้อยผ่อนถูกถูกอย่าพลาดคันนี้นะคะสำหรับ Toyota Yaris เครื่อง 1,200 AT ปี 2018 ผ่อนแค่ 5,000 เลขไมล์แค่ 70,000 เท่านั้นค่ะ อยากเท่ต้องคันนี้นะคะ Toyota Yaris TRD สีส้มสวยหรูดูสปอร์ต ปี 2016 ผ่อนแค่ 5,000 ไมล์แค่ 80,000 เองจ้า สีม่วงมงคลต้องนิสสันมาร์ชเครื่อง 1,200 ปี 2019.20 นะคะ ผ่อนแค่ 4,000 เลขไมล์แค่ 17,000 โลเท่านั้นค่ะ ไม่ชอบสีม่วงสีดำก็มาจ้านิสสันมาร์ชเครื่อง 1,200 ปี 2019.20 ผ่อนแค่ 4,000 ตลอดอายุสัญญา ไมล์แค่ 18,000 โลสวยดูดีสุดๆเลยค่ะ ผ่อนถูกสุดๆ ต้องคันนี้นะคะ กับนิสสันอเมร่าเครื่อง 1,200 ปี 2016.17 สีเทาสวยมากๆ ผ่อนแค่ 3,000 ตลอดอายุสัญญานะจ๊ะ คุ้มสุดๆ ไปเลยง่ายมากๆนะคะสำหรับลูกค้าพนักงานบริษัทเงินเดือน 12,000 บาทขึ้นไป ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำเครดิตดีนะคะ เกิน 1 ปีไม่ต้องดาวน์นะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมานะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่นะคะ แล้วก็จัดส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ รับประกันหลังการขายให้ 2 ปีเต็มๆ เข้าศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะคะ สนใจติดต่อน้ำหนึ่งโดยตรงได้เลย 0863030300 แล้วพบกันค่ะ